เหตุการณ์ที่ยูเครนนั้นนำ F-16 นะครับติดตั้งปืนกลแบบ M61 Vulcan เข้าทำการสอยโดรนกามิกาเซ่ซึ่งมองว่าตอนนี้นะครับมันได้กลายเป็นตัวเลือกที่มีความเหมาะสมแล้วครับแล้วในอนาคตนะครับ F-16 เนี่ยก็จะทำการบินเข้าสอยโดรนชาเฮด136 ที่มีต้นแบบมาจากอิหร่านมากยิ่งขึ้นครับเพราะว่าปืนแบบนี้นะครับมันมีการบรรจุลูกกระสุนขนาด 20 มม.มีการถูกใช้งานอย่างแพร่หลายมากในเครื่องบินทางทหารหลายรุ่น ประการหนึ่งก็คือว่าปืนกลแบบ M61 Vulcan เนี่ยนะครับมันมีประสิทธิภาพในการโจมตีโดรนที่ดูแล้วน่าประทับใจ มีอัตราการยิงอยู่ที่ 6,000 นัดต่อนาที ข้อดีอีกหนึ่งประการก็คือว่าแรงถีบนะครับที่มาจากตัวกระสุนปืนรุ่นนี้ฮะมันน้อยกว่า มันก็เลยส่งผลทำให้เครื่องบินแบบ F-16 นั้นมีเสถียรภาพครับในการที่จะเล็งเป้าแล้วก็จัดการเป้าหมายได้อย่างสำเร็จนั่นเอง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารทางด้านวงการทหารอีกหนึ่งข่าวนำมาเสนอกัน ข่าวนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับสงครามที่มันเกิดขึ้นในรัสเซียและยูเครน ต่อกรณีที่ หลังจากกองทัพอากาศยูเครนนั้นได้รับมอบเครื่องบินแบบ F-16AM และ BM ล้วนแล้วแต่ครับเป็นเครื่องบินรุ่นเก่าแต่ได้มีการอัปเกรด ในโครงการที่เรียกว่า Mid-Life Update จนทำให้ตัวของอากาศยานนั้น ก็สามารถที่จะใช้อาวุธในรุ่นใหม่ๆได้ มันก็มีบล็อกเกอร์ทางทหารของรัสเซียรายหนึ่งนะครับที่มีการนำเรื่องของภาพนิ่ง และก็คลิปวิดีโอนะครับนำมาแสดงต่อหน้าสาธารณชน ซึ่งก็ต้องการจะสื่อให้เห็นว่าเครื่องบินแบบ F-16 ที่ยูเครนได้รับมอบจากพันธมิตรของสหรัฐ ก็สามารถนำไปเพื่อการต่อกรกับพวกโดรนกามิกาเซ่ที่มาจากฝั่งรัสเซีย นั่นก็คือโดรนชาเฮด136 หรืออาจจะเป็นโดรนเจเลนก็ได้ที่มาจากฝั่งรัสเซีย ซึ่งภาพดังกล่าวนั้นได้มีการถูกนำมาเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์ตั้งแต่ในวันที่ 9 กันยายนที่ผ่านมา แต่ก็ยังไม่แน่ชัดว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริง ที่คลิปวิดีโอดังกล่าวนั้นมันมีการถ่ายทำเอาไว้เกิดขึ้นจริงวันที่เท่าไหร่กันแน่ครับ ทีนี้ในภาพดังกล่าวก็ต้องการจะแสดงเห็นว่ามันมีเรื่องของกล้องเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นกล้องที่ได้รับการติดตั้งใต้ปีกของตัวอากาศยาน ก็สามารถเข้าไปถ่ายทำนะครับ การปฏิบัติการของเครื่องบินแบบ F-16 ได้อย่างใกล้ชิด เราจะเห็นได้ว่า F-16 นั้นกำลังบินตามโดรนกามิกาเซ่ สิ่งที่มันตามมาก็คือว่านักบินครับได้ทำการลั่นไกปืนใหญ่อากาศ M61 Vulcan รัวกระสุนแบบไม่รู้จักกี่พันนัดนะครับเข้าใส่โดรนลำดังกล่าว ทีนี้ลูกกระสุนปืนนะครับมันก็ออกจากบริเวณด้านขวาของลำตัวอากาศยานใกล้กับห้องนักบิน เสียงปืนกลนะครับดังสนั่นหวั่นไหวไปหมด รัวกระสุนใส่โดรนและในไม่ช้าครับมันก็เกิดควันลอยพุ่งมาจากตัวโดรน จนทำให้ตัวโดรนนั้นก็ไม่สามารถที่จะบังคับทรงตัวของมันเองได้ครับลอยอยู่เหนืออากาศ หลังจากนั้นโดรนลำดังกล่าวก็ต้องร่วงลงสู่พื้นดิน ส่วนเครื่องบินแบบ F-16 ก็ทำการโชว์ skill นะครับโดยการหมุนตัวอากาศยาน เหมือนประหนึ่งว่านักบินนั้นแสดงความดีใจ แล้วก็ออกการโลดโผนนะครับ สอยโดรนเนี่ยร่วงไปแล้วก็ทำการหมุนตัวไปหนึ่งรอบ สิ่งที่ต้องการจะสื่อก็คือว่าหลังจากที่เครื่องบินแบบ F-16 นั้นเข้าทำการสอยโดรนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ก็จะเป็นเหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์ ในแง่ที่ต้องการจะสื่อว่า เครื่องบินขับไล่ที่มาจากพันธมิตรตะวันตกยูเครน สามารถที่จะทำการสอยโดรนในแนวหน้าที่มาจากฝั่งของรัสเซียได้ และ F-16 ณ ขณะนี้นะครับก็เริ่มนะฮะขยับขยับขยับเข้าไปทีละนิดนะฮะโดยเฉพาะในแนวหน้า ในช่วงต้นๆหลังจากที่ได้รับมอบข้อมูลมาก็บอกว่าจะนำเครื่องบินแบบ F-16 มาใช้ในการป้องกันภัยอากาศเท่านั้น แต่จะยังไม่ได้มีการถูกส่งเข้าไปยังพื้นที่ในแนวหน้าของสงคราม แต่ผมก็ต้องมีการประเมินสถานการณ์เอาไว้อยู่แล้วนะครับว่ายังไงเนี่ยยูเครนก็ต้องส่ง F-16 ขึ้นสู่แนวหน้าอย่างแน่นอน เพื่อต้องการไปโจมตีเป้าหมายต่างๆ โดยเฉพาะการสนับสนุน ทางอากาศโดยใกล้ชิดก็คือการไปโจมตีกองกำลังภาคพื้นดินในฝั่งรัสเซียนั่นเอง ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่ยูเครนนั้นนำเครื่องบินแบบ F-16 มาเล่นสอยโดรนทีละลำนั้น จริงๆแล้วเหตุการณ์แบบนี้นะฮะไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนะสำหรับเรื่องตัวอากาศยาน ในความเป็นจริงก็คือว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับในช่วงประมาณเดือนตุลาคมของปีที่แล้ว แต่ว่าไม่ได้เป็นเครื่องบินแบบ F-16 กลับกลายเป็นว่าเป็นเครื่องบินแบบมิก-29เนี่ยนะครับบินเข้าทำการสอยโดรนนะครับทีละลำสองลำแต่ว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยมันมีความซับซ้อนที่มากกว่า ก็เพราะว่า รัสเซียนั้นได้ทำการปล่อยโดรนกามิกาเซ่มาในช่วงเวลากลางคืนก็คือช่วงเวลาประมาณสัก 3 ทุ่ม แล้วนักบินเนี่ยนะฮะก็อาศัย การใช้สายตาเนี่ยนะครับในการที่จะไปจับจ้องเป้าหมายแล้วก็ลั่นปืนกลเข้าใส่แต่ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลากลางคืนเนี่ย ก็เลยมองว่า หลังจากที่นักบินนั้นได้มีการสอยโดรนลำดังกล่าวมาร่วงนะครับแต่ทีนี้ มันเกิดเรื่องของเอฟเฟกต์ตามมา นั่นก็คือการแตกกระจายที่มาจากเศษซากโดรน แล้วเวลาตอนนั้นนะฮะมันเป็นเวลาในช่วงกลางคืนเนี่ยอาจจะทำให้นักบินนั้นมองไม่เห็นครับมองไม่เห็นเศษซากที่มันกระจายออกมาแล้วก็ชนเข้าสู่บริเวณพื้นที่ห้องนักบินครับ จนทำให้อากาศยานแบบมิก29เนี่ยก็ถือว่า ทรงตัวอยู่ไม่ได้ ก็ต้องร่วงลงไปมันก็เลยเป็นเหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์ในช่วงเวลานั้น ที่นักบินยูเครนนะครับส่งเครื่องบินแบบมิก29สอยโดรนกามิกาเซ่ร่วงถึง5ลำนะครับใกล้กับหมู่บ้านตูบีฟ เป็นหมู่บ้านบนดินแดนของยูเครน เศษซากนะฮะมันสร้างปัญหาอย่างมากในแง่ของการชนเครื่องบินขับไล่ ซึ่งเวลาในการปฏิบัติการของมันนั้นต่างจากกรณีที่ยูเครนนั้นนำเครื่องบินแบบ F-16 นะครับเข้าทำการสอยโดรนทีละลำสองลำมันเกิดขึ้นในช่วงเวลากลางวันมันก็เลยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ข่าวดีดังกล่าวมันก็เกิดขึ้นท่ามกลางกระแสข่าวที่ดูแล้วไม่ดีครับในช่วงก่อน ก็คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมา มันมีข่าวลือว่า ยูเครนนั้นได้มีการส่งเครื่องบินแบบ F-16 นะครับไปปฏิบัติการภารกิจยังพื้นที่ภาคตะวันออก แต่เดิมนั้นถูกระบบป้องกันภัยอากาศนะครับสอยบริเวณภาคตะวันตก ก็คือแถวเมืองลิฟนี่แหละ ในการป้องกันขีปนาวุธที่มาจากฝั่งรัสเซีย แต่ว่าเหตุการณ์ในวันที่ 6 กันยายนเนี่ยนะครับยูเครนได้มีการส่ง F-16 บินเข้าไปยังพื้นที่ดังกล่าว และก็มีรายงานที่ยังไม่ได้รับการยืนยันว่า F-16 นั้น มันถูกระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซีย แต่ว่ารายงานตรงนี้มันก็ขัดแย้งครับกับข้อมูลบางอย่าง ที่ต้องการจะสื่อว่าในความเป็นจริงนั้นนะครับ F-16 เนี่ยอาจจะถูกยิงตกจากระบบป้องกันภัยอากาศของยูเครนก็ได้ แต่มันก็ยังมีอีกหนึ่งทฤษฎีที่มาจากสหรัฐนะครับสหรัฐอเมริกาบอกว่า เครื่องบินแบบ F-16 มันตกก็เพราะว่ามันเกิดจากความผิดพลาดของนักบิน แล้วกองทัพยูเครนเนี่ยภายหลังมาครับก็มีการยืนยันออกมาว่า เครื่องบินมันได้รับความสูญเสียแต่ว่านักบินนะครับสามารถที่จะทำการดีดตัวออกมาได้อย่างสำเร็จแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือในเวลาต่อมา เหตุการณ์ที่ยูเครนนั้นนำ F-16 นะครับติดตั้งปืนกลแบบ M61 Vulcan เข้าทำการสอยโดรนกามิกาเซ่ซึ่งมองว่าตอนนี้นะครับมันได้กลายเป็นตัวเลือกที่มีความเหมาะสมแล้วครับแล้วในอนาคตนะครับ F-16 เนี่ยก็จะทำการบินเข้าสอยโดรนชาเฮด136 ที่มีต้นแบบมาจากอิหร่านมากยิ่งขึ้นครับเพราะว่าปืนแบบนี้นะครับมันมีการบรรจุลูกกระสุนขนาด 20 มม. มีการถูกใช้งานอย่างแพร่หลายมากในเครื่องบินทางทหารหลายรุ่น ประการหนึ่งก็คือว่าปืนกลแบบ M611 Can เนี่ยนะครับมันมีประสิทธิภาพในการโจมตีโดรนที่ดูแล้วน่าประทับใจ มีอัตราการยิงอยู่ที่ 6,000 นัดต่อนาที ข้อดีอีกหนึ่งประการก็คือว่าแรงถีบนะครับที่มาจากตัวกระสุนปืนรุ่นนี้ฮะมันน้อยกว่า มันก็เลยส่งผลทำให้เครื่องบินแบบ F-16 นั้นมีเสถียรภาพครับในการที่จะเล็งเป้า แล้วก็จัดการเป้าหมายได้อย่างสำเร็จนั่นเอง